กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไปกันเบิดกันสุคู่สู่คน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ในสำหรับวันนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็มาพบพ้อกับบ่าวเก้าตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางบ่าวเก้าก็สิพา พี่พาน้องมาหาทาง ไอ้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็มาหาเพิ่นก็ทางบ่าวเก้าก็ได้ถามเพิ่นว่านี่ก็ยังบ่เข้าใจปานใดพี่น้องเอ้ย ก็สิมาสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นอีหยังพี่น้องเนาะก็ช่างบ่ก็สิไทยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ลายยายห้างไปทักทายสบายดีทางไอ้น้องกันเลยพี่น้องตอนนี้เพิ่นจะเฮ็ดเวียกกับจังละกลุกกุ๊กกัวกันอยู่ในเฮือนในซ่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าทางบ่เก่าก็บ่ยังบ่ฮู้จักเข้าใจปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีแต่ว่าเพิ่นว่าแต่งแก้แต่งแก้หยังนี่แหละพี่น้องแต่งแก้บูชาเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางบ่เก่าสิพาพี่พี่น้องไปทักทายสบายดีเพิ่นเลยพี่น้องไปกันเลย เออตอนนี้ก็ทางว่าก็ได้ย่างมาฮอดเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นเจ็บเป็นออดๆแอดๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเป็นอีหยัง เออนอนอยู่ จักแม่นหยังเด้บาดนี้
ดีเด้อ
โดยสบายดี <laughs> เอ้าพี่ช่างเด้บาดนี้เนาะ จักเฮ็ดพี่ช่างบาดนี้
แต่งแก้เสียเคราะห์เพิ่นท่วงว่าลาหู
อ๋อ
แล้วก็เลยเฮ็ดซอยเมียนี่นะ
เลย
เมียเป็นตะลนเบา
ลุกนั่งก็บ่ได้บ่อ้าย
ตัดยา นั่งก็นั่งน้อยหนึ่งก็เจ็บเจ็บดีเจ็บรอเจ็บจองเขาพี่แข้งพี่
นั่ง อ๋อ อ๋อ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 
ยืนก็ยืนก็ยืนน้อยหนึ่งก็เจ็บเขาจองเขาจองเข้า
เลย
ตัดยาก็ร้อยกอกผู้ใดมีแต่เครื่องร้อยเบิดหมากผู้ก็ร้อย
โอ้
เมี่ยงหมากร้อยเบิด
สร้างว่าแท้นี่ ทางว่าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ซื้อมาแสนสี่อันนี้เครื่องราหูเรียนหูปราหูนะ
อื ม อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ย
รูปราหู
โอ
มาตามสุดเลยแหละตามตามสุดนี่แหละสุดอันเครื่องไปแก้อะไรนะ
้ โห เลย เป็นการเชื่อถือทางบ้านนอกบ้านนาเราพี่น้องเนาะ
บ่นเพิ่งเฮียน เออ
ก็เฮ็ดได้จั่งรู้จักนี่บ่อ้าย
โดย ไปอันหมอไปยามเบิ่ง
อืม
หมอยามเบิ่งว่าเพิ่นว่าราหูเขา
โดยโดย
ถ้าบ่เฮ็ดแล้วมันเสียชีวิต
โดย
แล้วก็ ก็ถือหุ่นถือห้อยแน่เพิ่นว่า
โดย
แล้วก็ไปคาบถอดออกเบิดแล้วหุ่นห้อยนะ
โดย
แต่ว่าไอ้คนนะ แต่ก็จะไปเฮ็ดตัวนี้อีกว่านี่สองอย่างนะ
โดย
เฮ็ดเบิดสองอย่างนี่แหละ
มีไผ่ดำไผ่หยังคักแน่เนาะ
ส่งน้องมาพี่ละ
มีเบิด มีเครื่องดำของราหูดำเด้
อืม
พวกราหูดำ
โดย
มีสมปล่อยมี
มีหยังก็ต้องให้ดำเบิดเลยมีหยังก็ได้เนาะ
ดำเบิดเลย
โดย
เทียนก็ดำ
โอ้
แต่งเครื่องอะไรมันก็แต่เช้า
เทียนก็ให้เทียนดำอีก
เทียนดำอีกมีมีครบเบิดนั่นนี่ราคาแสนสี่นะครบเบิด
โดยโดย
เป็นสปอยเป็นน้ำอบน้ำหอมเป็นหยังมีครบเบิดอันนี้นะ
อื มโดย
อันนี้มามาแต่งเป็นเมี่ยงหมากซื่อเมี่ยงหมากกอกยาร้อยกอกแต่งเป็นพวกนี้ก็มีคันหาแล้วก็ใส่ค่ายเป็นแสนหนึ่ง
อืมอือๆๆ โดยโดย เราเราได้เฮ็ดนี่เอาลงทางใดก็อ้ายเอาลงวัดบ่ทางใด
บ่อันมีหมออันอยู่ในบ้านนี่แหละ
เออมีครูมีมีครูบาอาจารย์อยู่
แม่น แม่น
พี่น้องเอ้ย
มีครูบาอาจารย์เพิ่นมาสูตรมาสอนให้มาเสียขอแต่แก้ให้นี่แหละ
โดยช่วงนี้ก็ทางอ้ายน้องเพิ่นก็จนจ่อยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้
โดย โดย
จนจ่อยจนหยังเพิ่น
เป็นที่เข้าสองเดือนแล้วเด้เป็นเป็นแฮง
ฮะจักเดือนแล้วก็
แต่แต่เริ่มเป็นนี่นะสิเข้าสองเดือนแล้ว
สิเข้าสองเดือนแล้ว
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
กะหันมามันก็เจ็บมาบ่แห้งนะมามาเจ็บแห้งประมาณว่าแปดเก้ามื้อแหละเจ็บแห้งนะ
โดย
เจ็บแห้งอีหลีบาดเนี่ยพอจะไปบ่ได้มาบ่ได้
ปีแข้งเพิ่นก็จนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะก็ปีแข้งเพิ่นจนแบบคล้ายๆมันแบบมันตึงหั้นนะแบบบวมหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น เออ แบบเอ็นตึงเป็นบวมแบบบวมตึง
โดย
เขาก็เจ็บสันหลังลงมาซื้อ
โอ้ ทางเอื้อยเพิ่นก็ทางน้องหญิงหยอกหญิงยาวเพิ่นก็ผู้เพิ่นเฮ็ดช่วยแม่เพิ่นโด
สบายดี โอ้ยสบายดี
ย โดยเพิ่นเฮ็ดกันเวียกกันเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ลามือ
เป็นกระโปรงนั่นแหละ
เพื่อสิแล้วมันง่ายเลยเนาะ
แม่นลุกแต่ดึกดึก
อันน่ะอันน่ะเพิ่นฮ้องว่าเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
ยิบจอบคนเรา
หยิบจอกบ่
แม่
โอ
น
อันละร้อยเด้
้อันละร้อยอีก
ละร้อยร้อยเบิดนะ
มีหยังก็ร้อยเบิดเนาะ
แม่น
แต่งเครื่องร้อยพี่น้องเอ้ยมีหยังก็ได้
แม่น ยากเลย
สร้างเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวทางบ่าวข้าวบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นหมดเป็นหมอหมอเพิ่นท้วงเพิ่นว่ามันมีสองอย่างอันนี้เพิ่นว่า
โดย
ถ้าบ่เฮ็ดนี่อาจจะเสียชีวิตได้ฮอดปีฮอดยามมันแม่นไปหมอไปยามเบิ่ง
อืมเพิ่นท้วงเพิ่นหยังเราก็ต้องเฮ็ดอ้ายเอ้ย เฮ็ดของส่ำนี้เราต้องเฮ็ดโลดส่ำนี้นะ
แม่นไปหมอไปยามเพิ่นว่าราหูเข้า
โดย
อาจเสียชีวิตเพิ่นว่าคำว่าแก้บ่ทัน
ให้
อื
ให้ทางแม่เฒ่าเพิ่นไปหมอไปยาม
ม
ทางทางไปเฒ่าไปหมอ
เบิ่ง ไปเองก็ไปบ่ได้ไปเองก็ได้
โดย
ให้ไปเฒ่าไปหมอเบิ่ง
สุขภาพก็บ่ค่อยแข็งแรงทางอ้ายน้องเพิ่นก็พี่น้องเนาะไปตาน่า
แม่น จังว่า
อ่าอีตนเพิ่นไปตาน่าสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางอ้ายน้องเพิ่นก็ได้ทางสามบ่นำเจ้าของก็ป่วยจั่งซี้พี่น้องเอ้ยบ่เคยรู้บ่เคยเห็นจักเทื่อ
จังว่าจักเสียดายจังว่า
ข้าวน้ำซ้ำปลาเด้อเดี๋ยวนี้นะยังมีกินอยู่
เขานอนทำปลากับวานนี่ก็เพื่อซื้อน้ำมันไอ้จันนั่นแหละกับไอ้ซีแต่บอนตลาดนั่นเด้
อืมซื้อกินเนาะข้าวก็ซื้อกินเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดนาเนาะอ้ายเนาะ
แม่นซื้อกินสอบหนึ่งก็เจ็ดแสนซื้อวานนี่นะ
โดย
สอบเจ็ดแสนก็ยังติดหนี้เพิ่นอยู่แสนห้าให้เพิ่นห้าแสนห้าโดย
ยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่ อืมพี่น้องเอ้ย
ก็ เงินตัดออกจากค่าเพิ่นอะไรแม่เพิ่นละไปกูมื้อบ่ได้คอยอยู่ดอก
แม่นอยู่แต่มื้อนี้
มื้อนี้อยู่เฮ็ดแต่แก้เสียเคราะห์นี่แหละเออเฮ็ดเวียกนี่แหละโดย
เฮ็ดเฮ็ดเวียกนี้ให้มันแล้วเนาะ แม่นเฮ็ดแล้วก็แล้วไปอ้ายเอ้ย
โดย
จักสิว่าจั่งใด
บ่จักสิจั่งใดจังวะ เจ็บเป็นสิลูกก็ยังน้อยบาดนี้โอ้ยอันตรายแฮง
ช่างเป็นเนาะ อันบ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้องเอ้ย
โดย โอ้ไปก็จักสิกินใส่เนาะ
ถ้าเพิ่นท้วงถ้าเพิ่นหยังเราก็ต้องได้เฮ็ดเราก็ได้
โดย โดย
ของส่ำนี้เฮ็ดไปซะ
คำบ่เฮ็ดบ่แล้วได้เพิ่นว่าพอมันราหูดำนี่มัน
<chuckles>
ร้ายแฮง
อื
แบบว่าถ้าบ่เฮ็ดแล้วก็
ม มันถึงขั้นอายุเราบ่หรือจั่งใดนี่นะ
แบบว่ามันสิสุดอายุเขาเว้าเบิ่งหนึ่งก็ได้และต่ออายุเลยนะเฮ็ด้ต่ออายุแล้วก็
โอ โดยโดย
เพิ่นเว้านะถ้าบ่เฮ็ดแล้วก็คือว่าสุดเลย
โดย
เพราะว่าราหูแล้วมัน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 กินแล้วนะ
โอ
แบบมันกินเข้าสิเบิดแล้ว
้ เออๆๆๆ
แล้วก็ไปเสี่ยงไข่เสี่ยงหยังก็ มันสิแตกแล้วไข่นะมันกินเข้าเบิดในร่างกายดำเข้าเบิดแล้วไปเสี่ยงไข่บนเป่าอันคาบทอดนี่ก็ได้
โดย เออ
ดำทั้งซ้
ทั้งดำทั้งซ้ำเบิดแล้วกระตนกระโตเด้อมันมันกินเบิดแล้วเพิ่นว่ามันทั่วโตแล้ว
ทั้งดำทั้งช้ำเลย ป๊า ด
มันกินเบิดแล้ว
ำยังบ่ขึ้นแต่หัวเพิ่นว่า
ยังบ่ขึ้นหัวกำขึ้นหัวแล้วก็เสียชีวิต
อ๋อ
มันใกล้จะขึ้นแล้วมันขึ้นคอแล้ว มันทั่วกระโตแล้ว
อ้อๆๆๆๆ
พอแล้วก็ไปทันนะ
ว่าแล้วก็บุญเฮาโอกาส
ดีแต่เพิ่นเราไปทันอันเรา
โดย
แม่น
แรกๆก่อนสิเป็นจั่งซี้มันเป็นสาเหตุใดก่อนอ้าย
สาเหตุก็เจ็บเจ็บกระต้นกระโต
อืมๆๆ
เจ็บกระต้นโตแล้วก็ แล้วก็คอยลงมาคอยลงมาพอไปพอมาได้นะแล้วก็
อืมๆ
แบบอยากลอยเนาะแบบอยากลอย
ลงมาแข่ง แบบลอยๆแบบหนักๆไปนะแล้วก็พอไปตัดอ้อยก็ไปนะนำเมียนะบัดมือได้ไปบัดมือบ่ได้ไปแล้วก็เอาลูกอยู่เฮือนแล้วก็เฮ็ดนำ
โดย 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 โดย
เอาลิ้นเข้าเฮือนนี่แหละลิ้นเข้าเกอนี่แหละเจ็บแข้งเจ็บขาอยู่หักเอาเขา
โดย
ครอบอยากได้นะ
อ๋อหักบืนไปหักบืนเฮ็ด
บืนเฮ็ด
อื
บางมื้อก็ไปตัดอ้อยนำเมียก็บืนเฮ็ด
ม ช่างเป็นพี่น้องเอ้ย
บางมื้อก็เอาดินเข้านี่ก็บ่ได้ไปตัดอ้อยก็ได้ เข้าเฮือนนี้ แล้วก็จ้างเฮ็ดได้จังว่าความอยากได้
อืม อ่าแต่มื้อย่อเสาเรือนทางเรือนบ่าวเก้าก็
ก็เจ็บคือกันบืนไป
บืนไป โอ้ยถ้ารู้จักเพิ่
เจ็บ
ก็
นนั่น
แห้ง
ก็เจ็บก็
เจ็บจั่งซี้จักสิไปเฮ็ดหยังก็เจ็บอะ
ใด
โดย
ที่จริงกับบอกไปบอกแล้วมื้อนั้นน่ะแล้วเพิ่นเพิ่นยังบืน
แต่กลางคืนน่ะก็
อ๋อ
ไปอยู่
เจ็บแฮงบัดในตอนเช้ามาบัดคือคล้ายๆแน่หั้นนะ
อ๋อพอพอบืนได้แล้วบืนไป
คล้ายๆแน่หน่อยหนึ่ง พอบืนไปได้นะแล้วก็บืนไปบัดนี้มาน่ะก็มุบเลยบัดนี้
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอาใจใส่ทั้ง
โดย
อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางเรือนบ่าวเก้าเพิ่นก็เอาใจเอาใจใส่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็คือว่าล่ะคนเราเคย
แต่อาศัยกัน
อ่าเอาใจ
ใหญ่
น่ะนะ
ใส่กันตลอดพี่น้องเอ้ย
ละลายนี่
ได้อาศัยกันแบบ
หึ
มีเวียกมีงานไปแล้วแบบบอกทางบอกก้าบอกบอกว่ามามาเฮ็ดให้นะแบบมาช่วยมายังให้ไปปะบ่ได้โอ้เจ็บบางเล็กน้อยก็ไปนะว่าไป
อืม โดยโดยโดย โดย โอ้ยเจ็บเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็บ่ไปก็ได้เออก็เข้าใจกันอยู่
โดย แต่เมียก็ไปครอบแล้วนะตอนเช้าโอ้บ่บ่คักในใจนะบ่เคยได้ย้อนกันหั่นนะ
เออ อืม
เลยบืนไปบัดนี้บืนไปมาก็มุบลงเลยบัดนี้แต่พูดมือน้ำพุ่นแหละแล้วก็ถ้าปานนี้
<chuckles> โดย อื ม
มุบลงเลย
แต่พูดมาก็เจ็บหนักเข้าไปเลย
หนักเลยหนักเลยจนตีงบ่ได้แล้วบัดนี้
โยยกเสานำแน่ก็มันก็เจ็บ
บ่
โดย
นำแน่แหล้วมันน่ะ
ปกติกับคนเป็นแน่หั้นนะ
คนก็เราเป็นจั่งซี้แหละไปเฮ็ดเวียกหนักแฮ่งซ้ำเข้าไปอีกบาดนี้
โดย โดย จักเฮ็ดได้เนาะ
จักสิว่าจั่งใดดีพี่น้องเอ้ยทางอ้ายนงก็ได้
แล้วก็ไป หมอพยายามเบิ่งแล้วเพิ่นเพิ่นว่าท้วงแบบนี้หั้นนะ
อืม
หมอพยายามเพิ่นท้วงแบบนี้เพิ่นว่าถึกหุ่นถึกห้อยแน่
อืมๆ
แล้วก็ราหูเข้าแน่หั้นนะ
อืมๆๆ
ถ้าเจ้าบ่แก้นี่ถือว่าเสียชีวิตเลยเพิ่นว่าแบบนี้
โดย
แล้วก็ไปเป่าไว้พ่นแล้วก็
โย่เว้าเป็นตาย้านแท้เนาะเว้าแก้แล้วพี่น้องเอ้ย
โดย ไปเป่าไว้พ่นแล้วก็เพิ่นก็ว่าก็คาดถอดออกก็มีแต่หุ่นแต่ห้อย
รูปเป็นราหูฮ้องว่าเป็นราหูแบบรูปยักษ์เนาะอ้ายเนาะอันนี้นะ
โดย
เออ
อันนี้ราหูดำแต่ก็ฮะ
พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเก้าบ่เคยรู้เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเครื่องมันหยังก็เป็นเครื่องดำเบิดเนาะ
โดย เครื่องดำเบิดนี่ก็ได้เลยคือ
เป็นผายเป็นหยังพี่น้องเอ้ยโอ้
แบบสั่งมาแต่ซิโนเฉพาะเลยนี่
เออเบิดเท่าใดก็
แสนสี่
แสนสี่สิบพัน
แสนสี่สิบพัน
โอ
มีครบเบิดมีน้ำหอมน้ำหอมมีหยังมีธูปมีหยังครบเบิดอย่างนี้นะ
้พี่น้องเอ้ย อืมๆๆๆ
ธูปธูปดำเด้ธูปดำ
โดยโอ้
ก็เป็นธูปดำ
รูปมันนี่ก็มีอีกเนาะ
เทียนเทียนดำ แม่นมีข้าวมีหยังมีสารปิ
ข้าวหยังเขาฮ้องว่าข้าวคั่วข้าว
ข้าวตอกแตก
ข้าวตอกแตกบ่นี่นะ
ตอกแตกกระทง
โอ
ก็มีผายดำเด้ก็มีในงาข้าวคั่วในงา
้ โอ้ในงาก็ในงาดำอีก
แม่น
อ๋อ
มีหลายอย่างอยู่เดะเด้มี
เออๆ
น้ำอบน้ำหอมแล้วก็มีเทียนดำครบสุดเนาะครบสุดเบิด
อ๋อ เทียนก็เทียนดำพี่น้องเอ้ย
แม่นครบสุดเบิด
อันนั้นมันหยังอะนะ
อันไหน
นี่น่ะเป็นหวานบ่หรือหยังนี่นะนี่
อันนี้มันเป็นแบบว่าพวกขมิ้น
ขมิ้นบ่ โอ้
ขมิ้นกับน้ำหอมน้ำอบ
หัวขมิ้นพี่น้องเนาะ
แล้วก็โดย
โย่จะบ่ว่าหวานของดีแท้บ่เดี๋ยวว่า
มีดอกค่ะ
ยันว่าพี่น้องเนาะเฮ้ยเว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ยกับไอ้น้อง
โดย โอ้ยให้ดีเศร้าไวว่าอุกละและแนวอุกของเขาอยู่เขากินกับพอแห้ง
อุกอั่งเลยเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาก็ยังอึดยังอึดยังอยากแล้วซ้ำบ่น้ำตัวเองยังเจ็บเป็นอุ่นๆสิโอ้ยอุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าเนี่ย โดย เพราะว่าเฮามีเฮายังสิไปโรงหมอไปกวดเบิ่งหั้นนะว่ามันสิเป็นหยังคือสิเป็นคือเพิ่น
อ๋อ เอ้าอ้ายบ่เคยไปโรงหมอจักเทื่อบ่อ้าย
บ่บ่ได้เคยไปจักเทื่อแต่เจ็บมานี่
เป็นหยังคือบ่ไปอ้าย
มันก็ยุบหน้าวิดหลังยุบหลังวิดหน้านั่นแหละเนาะไม่มาบัดเงินตัดอ้อยมาบัดแล่นใส่ข้าวใส่น้ำแน่
โอ้บ่มีเงินมีคำบ่
เทื่อละโลสองโลเนาะบัดหาก็โฮมได้เป็นสอบแหละเป็นสอบมันก็ยังบ่พอแสนห้าพู้น
อื มอืมโดยโดยโดย
ได้แต่ห้าแสนห้าซื้อให้เพิ่นบัดเที่ยวไปเป่าอีกแต่ละมื้อบัดนี้
โดย
ขี่รถจักรมาใส่ห้างไปนั่นแหละบัด
ไปเป่าไปหยังแหน่หาหลายทาง
ใส่น้ำมันเออใส่น้ำมันไปบัดตั้งเฮ็ดตั้งค่ายเพิ่นอีกบัดนี้
โดยโดย
บัดปลดค่ายจักสิเท่าไรปลดค่ายก็ได้ยังเพิ่นยังบ่บอกยังยังเป่าอยู่เช้าก็ยังไปเป่าอยู่เช้าก็ได้
โดย อ๋อ เฮ็ดหยังก็ใช้เงินเบิดคุมื้อนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นบัดนี้เฮ็ดอันนี้อีกบัดนี้อันนี้ก็เบิดหลายแสนเติบแล้วนี่นะไปใส่ค่ายเพิ่นอีกบัดนี้
โอ้
แล้วก็คันห้าคันแปดก็ใส่ค่ายเพิ่นอีกแต่ซื้อแต่มื้อนี้พอแห้งแล้ว
ใช้กายเพิ่นอีก โดยโดย
แต่จักสิว่าได้ซุมสี่ซุมห้าใส่กันจังว่า
<chuckles>
ก็คิดอุกคิดอ่างล้านและแนวท้อคิดไปคิดมาก็ท้อนอนก็บ่ค่อยหลับได้มันจนเหงาเลยมันจังหลับมันเจ็บเด้เจ็บอยู่เบิดคืนเลยเจ็บนะเจ็บปวดปวดในแข้งนี่ในบีแข้งนี่
อ๋อ โดยโดยโดย
เจ็บลงแต่ขาเป็นเส้นเป็นเหลาลงเจ็บแบบออกฮ้อนออกฮ้อนออกลน
บ่แม่นเป็นกระเพาะเส้นนำแหน่บ
จักสิเป็นห่ยังสิเป็น หลายคนหลายเว้าผู้ลางคนว่าเป็นโรคเกาต์เป็นกระดูกทับเส้นหลายคนเว้าหั้นนะ
อื ม
ก็บ่เข้าใจในเราบ่เคยเป็นเนาะเราก็มาเป็นนี่นะ
โดย
บ่ค่อยไปกวด
อ่าเราเอาทางนี้ทางตาบ่เห็นซะก่อน
แม่น
อ่า ทางเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเว้าเนี่ยมันเป็นตาย้านนะอ้ายเอ้ย
แม่นจังว่า
อ่า ทางนี้ก็เราเราเฮ็ดทางนี้ทางไสยศาสตร์ว่าง่ายกับพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
อ่า ถ้าว่ายังบ่ดีบ่เซาเราก็ต้องหันมาทางใหม่เราก็ได้
แม่น
เราก็ปัวไปหลายทาง
แม่นจังว่าข้อยบ่มีเงินแล้วจังว่าไปเบิ่งทางของตาบ่เห็นก่อนหั้นนะถ้ามีเงินมันก็รีบไปโรงหมอพู้นแหล้วเป็นแบบนี้น่ะก็บ่ปะให้มันโดนแบบนี้
โดยโดยโดย โดย ย้านว่าเราไปหั้นไปนี่ผิดเจ้าผิดจอมเพิ่นท้วงเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเพิ่นถามหน่อยเนาะ
แม่นแม่น แม่น
อื
เราก็ไปขุดดินจอกๆแจกๆหั้นนะขุดมาใส่เรือนใส่หยังหั้นนะย้านว่าเพิ่นถามเนาะของตาบ่เห็นหั้นนะเราก็งมตัวนี้ก่อนเพราะว่าเราก็บ่มีเงินแหน่หั้นนะ
ม โดยโดย โดยโดย โดย โดย พอไปหาหมอเพิ่นเพิ่นเพิ่นเบิ่งให้เพิ่นว่าเป็นราหูดำเพิ่นว่า
โดย แม่น
ถึงว่าง่ายๆก็
ราหูดำเขาเพิ่นว่ามันกินสิเบิดแล้วเพิ่นว่า
อายุเราต่ออายุนำแน่พี่น้องอะเนาะ
แม่นแบบอายุสั้นแล้วเพิ่นว่าอายุสั้นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่า
โดยโดย โดยอ้ายอายุจักปีแล้วนี่นะ
ก็ตกห้าสิบสามแล้ว
ห้าสิบสามปีแล้ว
โดย
อ๋อ พอดีเป็นปีคีกพี่น้องอะเนาะ
ห้าสิบสามปีนี้แหละ โดยคำบ่ลงแล้ว
อันนี้เพิ่นฮ้องว่าหยังอันนี้อ้ายนี่เฮ็ดเฮ็ดหยังอันนี้นะ
คำบ่ลงคำคำลงก็สิห้าสิบสอง
เล่นอ่ะ
อันนี้เพิ่นฮ้องว่าเฮ็ดหยังอันนี้นะ
หั้นนะ เฮ็ดกระทง
เฮ็ดกระทงบ่
โดย
เอาเอากินน้ำกันมัน้
โอ เฮ็ดกระทงพี่น้องเอ้ย
ก็นอนเฮ็ดนั่นแหละก็บ่มีคนเฮ็ดมันก็ช่วยเมียนอนเฮ็ด
สี่ห้าห้องบ่นี่นะ นอนเฮ็ด <laughs> ไป
นอนเฮ็ดนั่นแหละ
เมียประเทศบ่
กินข้าวก็นอนกิน
ช่วยกัน
เมียประเทศบ่เป็นน่ะนะ
เมียไปเฮ็ดบ่เป็นบัดนี้ก็เลยนอนเฮ็ด
โอ้เฮ็ดอันนี้บ่เป็น
โดย
แนวบ่เคยเฮ็ดเนาะบ่เป็น
นอนเฮ็ด
แม่นแหละ
ก็มีแต่เป็นแบบนี้จังว่าโอ้ยจะเฮ็ดได้จังว่าอุกอยู่
เออ
อุกละอันพันแนวคิดไปคิดมาท้อเข้าท้อเข้า
อ่ะ จั่งใดก็บ่ต้องท้ออ้ายสู้ๆต่อไป
โดย ท้อแล้วเนาะคิดมาก็
ชีวิตคนเราคาดมันเป็นมันก็ยามมันเป็นก็เป็นอ้ายเอ้ย
โดยหยังมาก็
เจ้า เออเอาบ่วงให้น้องแน่
เอื้อยน้องก็บ่มีหั้นนะ
เออเป่า
มีโตผู้ล้นผู้เดียวนะ
อืม โดย
ลูกหลานก็บ่มีบัดนี้พ่อแม่ก็บ่มีหั้นนะว่าเจ็บเป็นมาผัดบ่เห็นหน้าไผหั้นนะ
โดย โดย
แล้วก็เลยท้อเข้าท้อเข้าบัดนี้ก็
อา
จักจะเว้า จะเว้าไปแบบใดหั้นนะคิดตามละแนวอันยาม
ท้อหลายอันหลายแนวเนาะอ้ายเนาะ
แม่นคิดสิยามเขายามแนวอยู่แนวกินบัดนี้เป็นแบบนี้บัดโธ่ก็ถ้าว่ากูเสียไปนั่นไปคิดเองหั้นนะ
อืมอืม
โดย คิดไปเองก็บ่เห็นนะบ่เห็นไผนี่จักสิลูกกินหยังอยู่หยังนะคิดลูกยังน้อยๆนะ
โดย ถ้าพ่อเป็นสภาพแนวนี้เนาะ
โดย คิดสภาพตัวเองเป็นแรงหั้นนะเป็นแรงคิดสภาพท้อบัดนี้
โดย โดย ลุกย่าง
ยาม
ลุกย่างก็ยากบ่อ้ายลุกย่างนี่
โดย ย่างก็ได้เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆแล้วก็เจ็บจ้องเข้าจิ้วๆเข้าแล้วก็แบบมันกิ้วเข้ากิ้วๆเข้าแล้วเส้นน่ะ
อื ม โดย โดย โดย
ก็เจ็บออกร้อนออกรนเข้าแล้วบัดนี้ก็
โดย
นอนล้มนอนก่อนบัดนี้นอนก่อนลางเทื่อมันย่างไปไทเบาเด้
โดย
เพราะว่าเราไปเป่าเรายังว่าย่างไปฮอดรถเราก็ขี่รถหั้นนะขี่รถก็เจ็บอยู่แล้วขี่ขี่ไป
โดย อ๋อ
ขี่ไปฮอดบ่อนเป่านะ
ขี่ไปเองบ่
โดย
ต้องบืนไปเองเนาะ
มันก็บ่ไกลหั้นนะมันใกล้นี่
อ๋อ
เมียบัดขับบ่เป็น
เราบ่ได้ไปเมียไปขับรถบ่เป็นบ่เป็น
เมียขับบ่เป็น จักสิเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้องเอ้ย
โดย แต่ว่าไปกับเมียแล้วไปก็ได้แต่ว่าเมียเป็นผู้ซ้อน
อื
ไปก็ได้ในนี้บ่ได้เอาเมียไปนำไปแต่สองมื้อไปนำกัน
ม โดยโดย
ก็ไปผู้เดียวเช้าก็ไปผู้เดียว
โดย
มันก็บ่ได้ไกลปานใด
โดย
ไปฮอดเพิ่นก็นอนให้เพิ่นเป่าแล้วก็
โอ้ข้าวสารนี่อ่าหากะซื้อมาหน่อยเนาะแต่ว่าก็ยังเป็นหนี้เพิ่น
ลงมา โดยซื้อมาวานนี้ ยังเป็นหนี้เพิ่นแสนห้า
โดยซื้ออยู่ซื้อกินคือว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยทางอ้ายน้องก็ได้
โดย บ่ได้เฮ็ดให้เฮ็ดนากับของเขาโลเนาะ
ซื้อข้าวป๋องข้าวโลกินพี่น้องเอ้ยทั้งอ่าอ่าเมียเพิ่นก็ได้ไปตัดหาตัดอ้งตัดอ้อยพี่น้องเอ้ย
ก็ ก็ใช่ โดย
แต่ผัวเพิ่นอยากไปก็เป็นสภาพแนวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อยากไปหาหมอหาหมอก็บ่มีเงินมีคำเนาะอ้ายเนาะ
โดยอันนี้ก็ลูกไปสองคนตัดอ้อยนะแม่เพิ่นอยู่เฮ็ดอันนี้
โดย ทางว่าก็อีตนอีตนสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เห็นเพิ่นเป็นสภาพนี้ก็ทางว่าก็สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันบางทีอาจจะมีทางผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็บ่อยู่ดีมีแรงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นก็ได้
โดย
แต่บางทีเพิ่นได้ช่วยไปหาหมอหาหมอก็ดีเนาะอ้ายเนาะ
โดยสาธุแหล้วเนาะ
โดย
เพิ่นสงสารเมตตาก็ได้
อ้ายกินข้าวกินน้ำได้อยู่บ่แต่ละมื้อนี่
กินก็มื้อละสองคาบกินก็ได้
อื
หากบ่ค่อยแซ่บมันเจ็บเนาะนอนก็บ่เต็มอิ่มเนาะ
ม โดยโดย
แล้วถ้ามันเหงาจังหลับ
แบบตามแข้งตามขานี่กัดแบบปุดๆๆไปเลยเนาะ
กัดแบบกัดเออกัดแบบยุบๆๆๆมันกัดนำกัดตามมันเนี่ย
อื ม
ตามมันบีแข้งอะนะ
โดยแต่ว่าพี่น้องมีความคิดความเห็นจั่งใดว่าเพิ่นเป็นโรคหยังก็พี่น้องเนาะก็คอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้าแหน่พี่น้องเอ้ย
บีแข้งแล้วตามเส้นตามเอ็นนี่แหละ โดย
คอมเมนต์มาบอกกันแหน่พี่น้องเนาะ
ได้แต่นอนอยู่แบบนี้แหละก็ลุกไปก็ไทเบาก็ เบาเล็กน้อยแบบถ่ายไกลก็บ่ได้แล้วถ่ายใกล้
อืม โดยโดย
แต่
อ่าเพิ่นให้ไปเฮ็ดมื้อนี้แล้วบ่อ้ายนี่นะ
เฮ็ดไปนี่แล้วได้
เฮ็ดมื้อนี้แล้วเนาะ
แม่น
บ่ให้ข้ามทำภายในมื้อนี้
ตอนบ่าย
โอ้เฮ็ดตอนบ่าย
แต่งแล้วน่ะเพิ่นก็มาตอนบ่ายไปเฮ็ด
โดยเพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่ในเชิญเพิ่นมาฮอดเรือนเรามื้อนี้บ่
แม่นเฮ็ดในเรือนนี่แหละ
โอ้ มาเฮ็ดอยู่ในเรือนเราเองพี่น้องเอ้ย
เขาว่าเพิ่นว่าเขาว่ามีแน่แล้วก็เฮ็ดคันคันแปดรับโชคเลยเพิ่นว่าได้แต่ต่อชีวิตขึ้นไปแล้วก็รับโชคเลยเพิ่นว่า
โดย โดยให้ให้วิทย์ว่างจั่งใดก็ได้เนาะ
ให้วิทย์ให้ว่างเบิดเพิ่นว่าถ้าบ่มีแล้วบ่เฮ็ด
อ่ายาอ้ายนี่ตัดได้แล้วบ่ร้อยกล่องนี่นะ
จักจักว่ามันตัดฮอดแล้วจักสิฮอดไสแล้วยาสองซองจักสิฮอดไสแล้ว
<laughs> ยาสองซองบ่นี่นะ
โดย
คิดว่าอ้าวเพิ่นเฮ็ดเพียงได้ตัดเฮ็ดลิ้นซะบ่นี่วะ บ่แม่นพี่น้องเนาะตัดเฮ็ดเวียกเพิ่น
ซอยเมียแล้วนอนตัดซอยเมีย จะฮอดร้อยกอกเนาะ
เฮ็ดแบบมีห่อมงห่อเมี่ยงนำแหน่มีครบเบิดไปซังกันพี่น้องเนาะ
ครบเบิดแล้วห่อเมี่ยงแกงแกงส้มแกงหวาน
อื
ก็ครบเบิด
มจักแม่นเพียง
มีอันพันแนว
จักไม้ไปซังแหละนี่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเฮ็ดมาแต่ตลาดพุ่นแหละก็ได้
ครับโอ้เฮ็ดมาแต่ตลาดพู้นบ่นี่นะ
เฮ็ดมาแต่ตลาดพุ่นแหละนี่เป็นชุดเลยนะแสนสี่สิบพันนี่นะเป็นชุดเลย
โดยโดย ทางบ่าวเก้าบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
นี่ ชุดเลย มาแต่เพื่อนเบิดอันนี้นะมีแต่เฮามาแต่งใส่แต่นี่ซื่อเป็นเมี่ยงเป็นหมาก
อืม
เป็น พวกยาเป็นหยัง แกงส้มแกงหวาน
โดยผู้
ตำหัวข่าหัวขิง
โดยทางเอื้อยเพิ่นก็บ่แม่นผู้บ่แม่นสิแล้วบ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย
เป็นเจาะเป็นหยังละแนว ครบเครื่องร้อยนะ
เฮ็ดหยิบกันอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย
แต่ดึกๆผู้บ่าว
แต่เด็กๆพู้นบ่
แม่น
เพิ่นไปตัดอ้อยในมื้ออื่นและ
เออ
แต่เช้าก็เฮ็ดกินให้ลูกไป
เพิ่นให้เพิ่นไป
อื
ลูกก็
ไปตัดอ้อย
ม
ไป
ลูกก็ได้
พอได้เงินมาให้ค่าข้าวเขาเจ้าก็แลกนั่นแหละแสนห้านะ
โดยเอาลูกไปตัดเอ่อสองคนบ่มื้อนี้นะ
โดย
น้องหยังไป
น้องจีก็ต้องเนี้ยไป
น้องจิวกับน้องเนีย
โดย
เออทั้ง
แต่พอได้มาให้ค่าข้าวของนัดเพิ่นว่ามื้อนี้เนาะ
ลูกทั้งลูกอ้ายนงเพิ่นนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ใช้ได้ได้ย้อนอีหลีพี่น้องเนาะ
โดยเขาบ่ให้มื้อนี้
เออน้องจิวกับน้องเนียเพิ่นไปตัดอ้อยเนาะ
โดย
โอ้เก่งๆๆๆพี่น้องเอ้ย
เขาบ่ไปก็นัดเขาว่าสิเอาเงินให้ค่าข้าวบ่แลงนี้นะแสนห้านะเพิ่นเขาว่า
อืม เพิ่นไปตัดแต่ละเทื่อนี่เพิ่นไปตัดนี่เคยได้จักอ่าจักมัด
ว่าได้ได้ผู้เจ็ดสิบวันนะ
ได้ผู้ละเจ็ดสิบบ่
ผู้เจ็ดสิบมัดก็เจ็ดสิบพันผู้หนึ่งเจ็ดสิบพัน
เลยเลย
ของมัดละพันเด้
เลย
ก็สามคนไม่รู้เพิ่นก็ได้สองแสนปลายวันนี้
เลย
มาซื้อเครื่องเฮ็ดอันนี้ได้มานุ่มมานี่มานี่ได้
อือฮึ
เบิดไป
อ่าบัดนี้น้องก็ขอตัวกลับก่อนเด้ออ้ายเด้อ
โดย โดย
โดยสบายดีอ้ายสบายดี
โอ้ยดีมีแฮง
<laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้มีของฝากของต้อนมาหยังมามา
โดยเป็นหยังบ่เก่าเอ้ย
บ่มีของฝากของต้อนอ้ายเอ้ย
โดย
ฮะเอาน้องกลับก่อนเด้อบ่ได้เด้อเด้อ
จะ ดีหลายแหละทาง
โอ้ยสบาย
โดย
บ่าวเก้า
ดี
สบายดีโดยโดยโดย
ก็ได้ ฝากช่องเด้อบ่าวเก้าเด้อ
โดย
ฝากช่องในเบานงใจดี Channel
บ่าวน้องใจดี Channel พี่น้องเนาะก็ทางอ่าอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดช่องคือกันพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ให้เพิ่นก็มาฝากช่องนำก็ให้เป็นกำลังจิตกำลังใจกันแน่พี่น้องเอ้ยทางเอฟ
ถ่ายในครอบในครัวแหละ โดย
ซี ทางเราก็ติดตามรับชมนำกันแหละพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ทางอ้ายเพิ่นแน่พี่น้องเนาะ
โดย
โดย อ่าบัดนี้กลับก่อนอ้ายบัดนี้
โดยสบายดี
<laughs> โดยโดยโดยอ้ายสบายดี อ่าโอเคพ่อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางว่าก็จะได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามาหาทางอ่าอ้ายเพิ่นมื้อนี้ก็เพิ่นก็ บ่สุขภาพบ่ เป็นเป็นจังไดพี่น้องพี่น้องเนาะก็สุขภาพบ่ค่อยแข็งปานใดพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นเป็น ทางไสยศาสตร์ก็เป็นทางอ่าราหูดอกราหูดำพี่น้องเอ้ยทางว่าก็บ่ฮู้จักดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเกิดใหม่ใหญ่ล้นพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคเพื่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้ากับภาคพี่ภาคน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าในคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางบ่าวเก้าขอขอบคุญและขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ฮักแพงทางบ่าวเก้าขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอเพิ่นร่ำๆรวยๆกันเบิดกับสมองสมอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอเพิ่น อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจพี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดี